จะเทศกาลกินเจแล้ววันนี้ป้าหนึ่งเลยจะมาชวนทำเมนูเจอร่อยๆ อย่างพุดดิ้งกะทิซอสสตรอเบอรี่พุดดิ้งกะทิหวานมันกินคู่กับซอสสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นดีมาเริ่มต้นลงมือทำเนื้อพุดดิ้งกะทิเด้งๆนุ่มๆก่อนเลยนะคะ
พุด เดี๋ยว
วัตถุดิบสำคัญที่จะทำให้ตัวพุดดิ้งข้นนุ่มเด้งคือแป้งข้าวโพดตราอมรินทิพย์แป้งข้าวโพดตราอมรินทิพย์ผลิตจากเมล็ดข้าวโพด 100% เทแป้งข้าวโพดตราอมรินทิพย์100 กรัมลงไปในหม้อหรือกระทะ ใส่กะทิลงไป 500 ml น้ำตาลทราย 150 กรัม น้ำ 1,000 ml แล้วก็เกลือ 2 หยิบมือ คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมด จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด แป้งข้าวโพดตราอมรินทิพย์ตัวนี้เมื่อทำให้สุกแล้วจะใสไม่คืนตัวใช้งานง่ายมากๆ ใช้ได้ทั้งเมนูคาวและหวาน จะทำเมนูไหนก็อร่อยลงตัว แป้งข้าวโพดตราอมรินทิพย์การันตีคุณภาพโดยครัววังทิพย์เมื่อส่วนผสมข้นเดือดแล้วปิดเตาคนต่ออีกสักครู่เพื่อให้คลายร้อน
ทิพย์
รีบเทส่วนผสมที่ได้ลงถ้วยขนาด 3 ออนซ์ 1 สูตรเทได้ 20 ถ้วย เมื่อเทเสร็จแล้วพักทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวระหว่างนี้จะตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องจะนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้
หรือ
โอเค ตอนนี้มาทำในส่วนของซอสสตรอเบอรี่กัน เทแป้งข้าวโพดตราอมรินทิพย์ 30 กรัม ผสมกับน้ำ 120 ml คนจนกระทั่งแป้งละลายหมดแล้วพักไว้ก่อน นำหม้อมา 1 ใบใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไป 200 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม น้ำ 275 ml เกลือ 2 หยิบมือ แต่งสีด้วยสีผสมอาหารสีแดงเล็กน้อย นำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนเบาๆจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือด คนแป้งข้าวโพดผสมน้ำให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งก่อนใช้ จากนั้นค่อยๆเทลงไปในหม้อ เทไปคนไปเมื่อเทหมดแล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมใสข้นแล้วก็เดือด
เมื่อ
ปิดเตา ใส่น้ำมะนาวลงไป 1-2 ช้อนชาขึ้นกับความเปรี้ยวของเนื้อสตรอเบอรี่ที่เรานำมาใช้งาน คนเบาๆให้น้ำมะนาวเข้ากันดีกับส่วนผสม เมื่อเข้ากันดีแล้วคนต่ออีกสักครู่เพื่อให้ส่วนผสมอุ่นขึ้น จากนั้นตักราดลงไปด้านบนพุดดิ้งที่เซ็ตตัวแล้ว ตกแต่งเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ถ้วยละ 5 บาท 72 สตางค์ ขายถ้วยละ 10-12 บาทได้จ้า เสร็จแล้วค่ะเมนูเจอร่อยๆ จากแป้งข้าวโพดตราอมรินทิพย์อยากให้ลองหามาใช้กันนะคะ หาซื้อง่ายราคาสบายกระเป๋า เคล็ดไม่ลับฉบับมืออาชีพ สามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแอปส้มหรือ TikTok Shop จ้า